สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะเป็นช่วงสายๆของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ วันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มี บอนสีสวยๆมาแบ่งปันกันนะครับ ก็ขออนุญาต ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ ผมจะได้มีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันไม้กันนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อ สามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก ครับ สามารถแคปรูปมาดูรูปต้นไม้กันได้นะครับ จะส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันเสาร์วันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบ บาท สำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่ม เจ็ดสิบ บาทครับ ก็วันนี้เรามาเริ่มต้นแรกกันเลยนะครับ นี่จะเป็นลูกไม้นะครับ อยู่ในกระถาง ห้าสิบห้า นะครับนี่ครับต้นนี้ ต้นนี้ไซส์ใหญ่เอาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับต้นนี้สวย ก็จะมีเกาะเกร็ดหน้าม่วงไซส์กระถางสี่ล้นๆเลยใบใหม่มาจึ้งแล้ว ตอนส่งอาจจะเปลี่ยนเป็นกระถางหกไปให้นะครับนี่ครับต้นนี้ขออยู่ที่สองร้อยบาทครับไซส์ใหญ่นะครับไม้ไซส์ใหญ่ ไม้ไซส์ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นลูกไม้ไก่ ต้นนี้สวยมากครับนี่ครับ เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะครับนี่ครับลูกไม้ไก่ตัวนี้สวยเลยเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทครับนะครับ ไม้ที่สวยอีกตัวนะครับลูกไม้ไก่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นซันชายนะครับซันชาย นี่ครับหน่อสวยมากครับมีหน่อนะครับพร้อมทำจำนวนนี่ครับต้นนี้ ซันชายแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับนี่ครับ เป็นไม้พร้อมทำจำนวนเลย ก็บลูมูนไม้แยกหน่อบลูมูนไม้แยกหน่อแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ ตัวนี้ลูกไม้ลูกไม้ที่สวยก็แบ่งอยู่ที่ เอาไปห้าสิบบาทพอนะครับนี่ครับ ด้านในจะเป็นเขียวก้านตองเขียวก้านตองก็ไปห้าสิบบาทต้นนี้ นี่จะเป็นอุทยานหลวงครับสวยๆเลยไซส์ใหญ่ก็เอาไปต้นนี้เอาไปสี่สิบบาทครับ ส่วนต้นนี้แผงดำๆเอาไปหกสิบบาท แล้วก็ทองขวัญเมืองก็ไปเก้าสิบบาท ลูกไม้ใบหอกเหลืองส้มแดงครับนี่ครับต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบบาท แล้วก็โรสแผงใบกลมๆเลย ต้นนี้ให้พิเศษเอาไปห้าสิบบาทพอ อันนี้จะเป็นเนตรนารีนะครับเนตรนารีเป็นไม้สวยนะครับ ปลายเหลืองสวยมีหน่อพร้อมทำจำนวนครับน่าจะมีอยู่สองหรือสามหน่อ ให้พิเศษเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็จะเป็นเทวาอภิรักษ์ครับสวยๆเลย เทวาอภิรักษ์สวยๆเอาไปอยู่ที่แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทครับ ให้ราคาโปรโมชั่นนะครับแปดสิบบาทพอแล้วก็ฉัตรบวรต้นนี้ป้ายสวยครับฉัตรบวรเอาไป เอาไปสองร้อยห้าสิบครับฉัตรบวรแล้วก็ริมนภาป้ายสวยเลยต้นนี้เอาไปที่ แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทครับนี่ครับ แล้วก็ฮาร์ดบีทแดงๆสวยๆเลยผมก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองแผงหน้าม่วงครับเป็นไม้แยกหน่อด้วยต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทครับ ตัวนี้ก็ศิลาแผงเหมือนกันเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับนี่ครับ ด้านนี้จะเป็นไม้ราคาเบาๆก็จะเป็น เหนือดวงครับนี่ครับเหนือดวงป้ายประมาณนี้แบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทครับนี่ครับกระถางที่หนึ่ง ต้นนี้กระถางที่สองก็แบ่งอยู่ที่สี่สิบบาท แล้วก็จะเป็น องคุลิมานกับใจหลอดใหม่มาด่างจิ้งครับเอาไปสามสิบบาทพอ ด้านนี้จะเป็น ต้องมนตานะครับนี่ครับ ต้องมนตาผมก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทครับนี่ แล้วก็จะมีต้นนี้ก็จะเป็น สุวรรณสอนแผลงครับนี่ครับไซส์ล้นกระถางสี่เลยสวยๆเลย แบ่งอยู่ที่ หกสิบบาทครับให้ราคาพิเศษเลยรายนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นใบหอกอัญชันอับสรมีมาแบ่งให้ต้นเดียวนะครับนี่ อัญชันอับสรแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับนี่ครับแบ่งให้ต้นเดียว และนี้จะเป็นเกาะเกร็ดหน้าม่วงนี่ครับม่วงมันสวยๆเลยแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ แล้วก็ขอแนะนำต้นนี้หนึ่งกระถางไม้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า หรือหกครับ ฮันเตอร์มูนครับนี่ครับ ไม่มีหลุดด่างครับต้นนี้นี่ครับ ด่างสวยทุกใบเลยต้นนี้นี่ครับ นี่ครับฮันเตอร์มูนต้นนี้แบ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับไซส์โตนะครับด่างสวยมากต้นนี้ ด่างเสถียรทุกใบครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ ด้านนี้จะเป็นเทพกาลเวลาไซส์อยู่ในกระถางห้านะครับนี่ครับ ต้นนี้ใบกลมบล็อกเลยไซส์โตนะครับนี่ครับเปิดหน้ามาแล้วนะครับต้นนี้สวยเลยผมแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบบาทครับต้นนี้สวยมากครับใหญ่ครับใบกลมบล็อกมาเลยนี่ครับเปิดหน้ามาแล้วครับนี่ ใบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทพอนะ ก็เปเปอร์มินต์สยามก็ไปหนึ่งร้อยบาทพอนะครับนี่แบ่งปันให้ มาด้านนี้ก็จะเป็นกล้องธรณีครับไม้อยู่ในกระถางห้านะครับเนี่ยฟอร์มไว้ให้อย่างนั้นเลยครับไซส์ล้นๆเลยนะครับนี่ กล้องธรณีต้นนี้แบ่งอยู่ที่ เอาไป สามร้อยห้าสิบครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ครับอยู่ในกระถางห้าล้นๆเลยนะครับนี่ครับไซส์ใหญ่เอาไปสามร้อยห้าสิบพอนะครับนี่ แล้วก็จะมีแสงจันทร์นะครับนี่ครับ แสงจันทร์ต้นนี้หน้าสวยมากครับนี่ครับใบกลมบล็อกเลย ต้นนี้แบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับเนี่ยแสงจันทร์ นี่จะเป็นพุทธคุณนะครับนี่ครับ ต้นนี้พุทธคุณป้ายแดงๆเขาจะโอ้เป็นไม้ป้ายแดงสวยมากต้นนี้ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับขอคุณไวนะครับมีมาแบ่งให้ต้นเดียวป้ายแดงติดแดงนะครับนี่ครับสวย อาจจะแผงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับนี่เอาไปร้อยยี่สิบบาทพอ นี่จะเป็นคุณพระนะครับอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า หรือหกไซส์ใหญ่นะครับล้นๆเลย ต้นนี้เขาจะติดป้ายแดงนิดๆนะครับนี่ครับต้นนี้สวยมากนี่ ไซส์ใหญ่นะครับนี่ ผมแบ่งให้ราคาพิเศษเอาไปห้าร้อยบาทพอนะครับนี่ น่าสวยมากครับคุณพระต้นนี้นี่ เดี๋ยวเราไปดู ไม้โบราณสักนิดนะครับขอบเดี๋ยวไปด้านนี้นะครับ นี่จะเป็นดาราจักรพรรดิพร้อมหน่อครับนี่ครับหน่อเขาสวยมากพร้อมทำจำนวนเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทครับแบ่งราคาโปรให้ อันนี้ก็จะเป็นหางหงโบราณเป็นไม้แยกหน่อนะครับเนี่ย มีมาแบ่งให้สี่กระถาง แบ่งให้กระถางละ แปดสิบบาทพอนะครับให้ราคาโปรโมชั่นกัดสีแล้วนะครับนี่ไม้หน่อนะครับ มีหัวนี่ครับนี่ครับมีหัวพร้อมทำจำนวนได้เลยนี่ครับ อย่างลูกไม้ใบหอกแบ่งอยู่ที่กระถางละสี่สิบบาทครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็นลูกไม้ใบกลมนี่ครับ ก็แบ่งอยู่พิเศษเอาไปสามสิบบาทพอนะครับลูกไม้ใบกลมต้นนี้ แล้วก็แม่ฟ้าหลวงต้นนี้สวยๆเลยแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทครับแม่ฟ้าหลวงครับนี่ต้นนี้สวย ด้านในก็จะเป็นนี่ครับหมอโชคไม้แยกหน่อก็ไปหนึ่งร้อยบาทครับ นี่จะเป็นไม้แหลเก่านะครับมณีล้อมเพชรฟอร์มชั้นใบสวยมากครับด่างเสถียรทุกใบเลยต้นนี้ผมแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับต้นนี้สวยเลยครับฟอร์มสวยต้นกระถางห้านะครับสวยๆเลย แล้วก็จะเป็นปีศาจแผงครับต้นนี้เขาจะแผงออกใบเรียวใบยาวแต่ด่างเสถียรทุกใบครับเป็นไม้แยกหน่อด้วยนะครับนี่ ต้นนี้แบ่งให้พิเศษเอาไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทพอนะครับให้ราคาโปรโมชั่น เขาจะแผงใบเรียวครับตัวนี้สวยมากนี่ ก็อุทยานหลวงแผงกึ่งหน้าแดงๆไส้แดงๆครับแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทครับให้ไปราคาเบาๆเลยนี่ อันนี้จะเป็นกู๊ดไนท์สวยๆเลยนี่ให้ราคาพิเศษเลยสำหรับ ไลน์นี้ขอคนไวนะครับแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับขอคนไวนะครับนี่ครับสวยมากครับกู๊ดไนท์ต้นนี้มีต้นเดียวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไวท์แทร็กครับไวท์แทร็กสวยๆเลยแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับไวท์แทร็ก นี่ครับแล้วก็เทวาอภิรักษ์อีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทครับนี่ครับ ก็เศรษฐีบ้านนอกสวยๆเลยเอาไปให้พิเศษจัดโปรครับไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะครับ ด่างสวยทุกใบใบใหม่มาก็ด่างนะครับ บุพเพสันนิวาสก็ไปห้าสิบบาท แล้วก็จะเป็นเทพจันทราสวยๆก็ไปสามร้อยบาทครับนี่ครับ แล้วก็เทพศิรินต้นนี้ไซส์โตล้นๆกระถางสี่แล้วครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทพอนะครับนี่ แล้วก็ซันชายเดย์ต้นนี้ป้ายสวยครับมีมาแบ่งให้หนึ่งกระถางขอคนไวนะครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับนี่ สวยๆเลยแล้วด้านนี้ก็จะเป็นเดชชัยศรีป้ายสวยๆก็ไปเก้าสิบบาทครับนี่ ด้านนี้จะเป็น Sunset Sky นะครับนี่ หน้าเข้มๆสวยๆเลยนี่ต้นนี้ผมแบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทพอนะครับเป็นราคาแบ่งปันนะครับ ไปดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นไม้ใหม่อีกตัวนะครับที่จำนวนยังน้อยครับใบกลมๆติดป้ายแดงๆม่วงๆสวยๆนะครับต้นนี้ เขาชื่อว่า Six Hour นะครับนี่ครับมีต้นเดียวนะครับแบ่งปันให้มีต้นเดียว Six Hour ผมแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับนี่ครับ เป็นไม้ป้ายสวยครับใบกลมๆ นี่ครับ เอาไปสองร้อยบาทพอครับมีต้นเดียวนะครับขอคนไวนี่ครับ Six Hour อันนี้จะเป็นทองหมื่นล้านป้ายสวยๆนะครับนี่สวยมากครับต้นนี้ทองหมื่นล้านแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นนี้สวยเลย อันนี้จะเป็นรัศมีจันทร์นี่ครับรัศมีจันทร์ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะครับให้เป็นราคาโปรโมชั่นนี่ นี่ก็จะเป็นด่างต้องมนที่สวยเลยฟอร์มชั้นใบสวยมากครับต้นนี้เปิดด่างมาแล้วด้วยนี่ครับ ด่างต้องมนผมแบ่งอยู่ที่ ต้นนี้เอาไป หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับนี่ครับให้ราคาโปรโมชั่นครับด่างต้องมนนะครับนี่ อันนี้จะเป็นดารุมะเปิดหน้ามาแล้วครับนี่ครับเปิดหน้ากัดสีมาแล้วดารุมะ ดารุมะก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับให้ราคาโปรโมชั่น ด้านนี้ก็จะเป็นกุ๊ดลักหน้าสวยๆนี่ครับนี่ครับ กุ๊ดลักหน้าสวยก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะครับนี่ เรามาจัดโปรให้บางต้นก็จะเป็นราคาเบาๆนะครับแบ่งปันกันไปนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทองเศรษฐีโอ้ไซส์ใหญ่อยู่ในกระถางห้าใบใหม่สวยมากครับนี่ครับทองเศรษฐีครับนี่ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับไซส์ใหญ่นะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่ แล้วก็จะเป็นทองตะนาวสีก็อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า หรือหกนะครับหน้าน้ำตาลสวยๆครับทองตะนาวสีต้นนี้ ผมแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้หน้าสวยเลยป้ายน้ำตาลสวยครับต้นนี้ หรือใครชอบไซส์เล็กลงมานิดหน่อยอยู่ในกระถางสี่ก็นี่ครับ ต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับทองตะนาวสีนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นบังเอิญรักนะครับไม้ใหม่อีกตัวนะครับติดป้ายเขียวต้นนี้หน้าสวยครับ หลอดใหม่มาก็สวยชมพูสวยเลยครับสำหรับคนชอบสายหวานนะครับนี่ครับบังเอิญรักแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับบังเอิญรักนี่ครับตัวนี้สวย นี่ก็จะเป็นศิลาแผงนะครับนี่ครับหน้าม่วงเลยครับต้นนี้ชัดเจนมากหน้าเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทครับนี่ครับ นี่จะเป็นซับประสานป้ายสวยๆนะครับก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ ซับประสาน แต่นี้ก็จะเป็นเทพเจ้าลกนะครับนี่ครับนี่ เทพเจ้าลกติดป้ายครับติดด่างนิดหน่อยนะครับนี่ติดด่างประมาณนี้นะครับนี่ครับ เป็นบอนใบกลมฟอร์มชั้นใบสวยมากครับเทพเจ้าลกครับต้นนี้ ผมแบ่งให้พิเศษเอาไปอยู่ที่ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้เขาด่างประมาณนี้นี่ครับนี่ให้ไปลุ้นต่อได้เลยนะครับเทพเจ้าลกนี่ครับ สวยมากครับต้นนี้ นี่ก็จะเป็น ออปติมัสนะครับนี่ครับออปติมัสต้นนี้ก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทไซส์สวยๆเลยนี่ ป้ายสวยมากครับนี่ นี่จะเป็น The Time Machine The Time Machine ที่สวยเลยก็แบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทครับนี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นทองนพเก้าเจนสองครับตัวนี้สวยมากครับนี่ครับ ให้ไปลุ้นต่อได้เลยใบใหม่มาก็ป้ายสวยเลยครับนี่ครับ ทองนพเก้า จี สองต้นนี้สวยมากผมแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับนี่ครับ เอาไปสองร้อยบาทพอครับให้ราคาโปรโมชั่นนี่ อันนี้จะเป็นนาคาจักรพรรดินะครับ นาคาจักรพรรดิก็แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทครับนี่ ด้านนี้จะเป็นน้ำเมืองนนท์ใบกลม จะเป็นไม้แยกหน่อครับหนึ่งใบหนึ่งหลอดครับนี่ครับสวยมากครับต้นนี้ หนึ่งใบหนึ่งหลอดก็แบ่งอยู่ที่ เอาไปสามร้อยบาทนะครับหน้าเมืองนนท์ใบกลมแผงใบกลมเป็นไม้แยกหน่อครับน่าจะมีหัวมีเขี้ยวด้วย อันนี้ก็จะเป็นมิโดริหน้าส้มครับหน้าเหลืองๆส้มๆนี่ครับหน้าแผงๆสวยๆเลยต้นนี้มิโดริต้นนี้แบ่งอยู่ที่ เอาไป หนึ่งร้อยบาทครับต้นนี้ให้ไปพิเศษเลยหนึ่งร้อยบาทพอนะครับนี่ แล้วก็ไตรภาคีสวยๆเลยนี่ครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะครับนี่ สวยๆเลย ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้ติดป้ายครับนี่ลูกไม้เมล็ดติดป้ายต้นนี้ครับนี่แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทพอนะครับ แล้วก็สีธรรมราชติดป้ายนะครับนี่ครับต้นนี้สวย เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะครับนี่ให้ไปราคาโปรโมชั่น ด้านนี้จะเป็นทะเลชุบสอนครับเป็นไม้ใหม่อีกตัวที่น่าเก็บนะครับเป็นไม้ติดป้ายนิดๆนะครับ ชื่อดีด้วยครับไม้ต้นนี้ทะเลชุบสอนแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ ให้ไปราคาเบาๆนี่ก็จะเป็นทองขวัญเมืองครับไซส์โต ต้นนี้น่าจะมีหัวแล้วด้วยนะครับ ไปลุ้นต่อได้เลยมีหัวนะครับต้นนี้ไม้เริ่มลงหัวแล้ว ทองขวัญเมืองต้นนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับต้นนี้สวยเลย แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ผมก็มีไม้มาแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ ก็ผมจะได้มีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันไม้กันนะครับ ช่องทางการติดต่อก็สามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ